ทุกคนเรามาเจอร้านตรงนี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวน้องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ว้าว มีหลายอันเลยอะมีไอ้นั้นด้วย Addams Family ที่เราแกะไปแล้วนะคะ โอ้ยมี Frozen ด้วยจ้า มีอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เยอะมากเลยอะค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยอะ
นี่มีอีวุยทั้งแปดร่างด้วย
ว้าว อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ
เป็นดิสนีย์หนึ่งร้อยปีค่ะ
ดิสนีย์หนึ่งร้อยปี ว้าว ต้องหยิบไปแล้ว
อันนี้ของ limited ด้วยนะ
นี่นี่นี่อันนี้เป็น
ฮะ Tinker Bell
Tinker Bell อะเหรอ เป็น limited ด้วยเหรอคะ
ใช่
โอ้ยเอาอันนี้ใช่ไหมคะ
อยากได้โอลาฟอะไปแกะดูกันว่าเราจะได้โอลาฟไหม
หลังมันจะมีบอกด้วยว่า Surprise Capsule นะคะ มันก็จะมีตัวตามนี้ ก็มีตัว Secret ด้วยอะสองอันนะคะ
ไหนจริงด้วย
เนี่ยไม่รู้คืออะไรอ่ะ
กล่องสวยมากเลยทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า โอ้ยแล้วสีแบบสวยมากมา
เราจะได้อะไรนะ
เปิดตรงนี้เป็นอันที่หนึ่งเลยเพราะเขาเขียนว่าหนึ่งเปิดตรงนี้
เปิดฝาเหรอคะ
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ให้เราขูดเราต้องขูดนะ ทุกคนมันเหมือนปากไอ Frozen เลย
แสดงว่าเราได้ Frozen เหรอคะ
ใช่แต่ว่าเกดไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวละครไหนเอลซ่านะ
อ้า ว
เดี๋ยวเรามา
เปิดดูสิ
นี่กล่องน่ารักมากเลยทุกคน จึ๊บเปิด
ว้าว
โอ้ เราจะมีซองสามสี แล้วมีใบด้วย ซองสามสีและตัวที่เราได้ก็คือเป็นฉากของ Frozen จริงๆแล้วก็เราได้โอลาฟนั่นเอง
ใช่เหรอ เราได้โอลาฟเหรอ
ใช่ใช่ เขามีเรียงลำดับ
เริ่มแกะถุงกันเลยนะ
นี่เป็นถุงที่หนึ่ง
อ๋อ มีลำดับด้วยหนึ่งสองสามโอเค
มาแกะถุงที่หนึ่ง
ค่อยๆแกะ
อุ้ย ไอ้น่ารักจังเลยเป็นตัวเพื่อนของโอลาฟเป็นลูกแพนกวิน
โอเค ถ้าอย่างนี้ต้องมีเจ้าหญิงแล้วมั้งเนี่ย
เหรอวันนี้สองมาเปิดกัน
ขอจับจับหน่อยเพิ่มเป็นรูป
อู้มาเห็นแล้ว เป็นรูป
เป็นสีฟ้าเป็นเอลซ่าหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่เป็นรูปเลื่อนหิมะ
อ่าเลื่อนหิมะตกลงได้อะไรกันแน่เนี่ยนี่ไงนี่ไงตัวเซอร์ไพรส์
เรามาลุ้นกันเลย
อยู่ในอันนี้เหรอะคะ
แทมทารารัมแทมทารา
แต่ยังไง เฮ้ยอยากดูอีกแล้ววะขอดูด้วยสิ
โอลา
อ๋อได้โอลาฟจริง
บอกเลยว่าอุ้ย
ๆคือ
มันจะเป็นคำใบ้อีก ตรงนี้เป็นส่ ในของโอลาฟ
หลังจากประกอบร่างเสร็จแล้วทุกคนได้ออกมาแบบนี้อ่ะ
เป็นแบบนี้คือว่าเราไม่ต้องทิ้งอะไรเลย ตรงนี้ก็มาต่อกันแล้วก็ได้หมดเลยอ่ะทุกคน มันเจ๋งมาก
เอากลับมาใช้ได้หมดเลยทั้งกล่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ที่เราแกะออกมาเมื่อกี้นี้
คนคิดคือแบบ
มันก็จะเหลือแค่อันนี้
ดีมาก ใช่จริงๆใช่เราก็ปิดแล้วเราก็เก็บไว้ก็ได้นะ
เราก็ปิดจริงเราก็ปิดไว้แล้วเราก็เก็บไว้ได้อีกคู่กันนะเออน่ารักอ่ะ
และตรงนี้เขามีโลโก้ด้วยนะดิสนีย์ร้อยปีจ้า
อ๋อนี่มีโลโก้ด้วยหนึ่งหลอด
ทุกคนนี่เลย ใครอยากได้ตัวไหนบอกกันมานะคะ ใครได้ตัว secret เนี่ยบอกกันมาด้วยนะ แต่จริงๆอ่ะเขามีวิธีต่ออยู่ข้างหลัง เราลืมดู อย่าลืมดูกันแล้วกันทุกคน อย่า
น่ารักมากเลยอะค่ะ
อันนี้เป็น limited edition ถ้าใครเห็นน่ะ ลองซื้อมาเล่นกันดูนะ เพราะว่ามันสวยมากเลย ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Grace Bubblegum ด้วยนะ บ๊ายบาย